ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนาย หมอปลายครับได้ย้ำว่าวิญญาณของแตงโมนั้นแรงมาก ไม่เกินสัปดาห์หน้าจับได้แน่ ทุกๆท่านครับเรามาช่วยกันติดตามสถานการณ์เพื่อไม่ให้ข่าวนี้มันเงียบแล้วก็หายไปมาช่วยกันส่งกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางครอบครัวของคุณแตงโมด้วยนะครับและถ้าหากว่ามีการรายงานอัปเดตข่าวสารอะไรคืบหน้าคนอ่านข่าวคนนี้จะดำเนินรายการรายงานข่าวให้ครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านได้รับฟังกันทันทีครับกรุณากดติดตามและกดรูปกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้ามีข่าวสารเรื่องราวสถานการณ์อัปเดตใหม่ท่านจะได้รับรู้ข่าวสารแบบทันท่วงทีครับ เอาละครับครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนายทุกท่าน ก่อนจะรับฟังกันนั้นเหมือนเดิมเช่นเคยกรุณาตั้งสติและใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับเชิญรับฟังกันได้เลยครับ หมอปลายย้ำวิญญาณแตงโมนั้นแรงมาก หมอปลายพรายกระซิบย้ำอีกครั้งขณะไปทำบุญที่อุดรธานีได้เผยว่าวิญญาณแตงโมนั้นแรงมากอยากสิงร่างเพื่อสื่อสารเชื่อว่าถ้าเชิญจะมาทันที ส่วนด้านทางคดีนั้นถ้าภายในสัปดาห์นี้จะคลี่คลายและสัปดาห์หน้าจะมีการจับกุม โดยผู้ต้องหาจะขัดแย้งกันเอง จากคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบครับในกรณีวงการบันเทิงผลไม้สองชนิดนั่นก็คือแตงโมกับส้มจะมาแรงและขายดีจนเกิดเหตุนักแสดงสาวแตงโมนิดาตกเรือเสียชีวิตในแม่น้ำเจ้าพระยาแบบมีเงื่อนงำ เพื่อนที่อยู่บนเรือทั้งห้าคนกลับกลายเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะว่าตอบคำถามและข้อสงสัยให้สังคมไม่ได้ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ล็อบบี้โรงแรมเซ็นทาราจังหวัดอุดรธานี หมอปลายพรายกระซิบ ซึ่งเดินทางมาทำธุระที่จังหวัดอุดรธานี ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว เกี่ยวกับการย้อนคำทำนายเมื่อปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับวงการบันเทิง มีดาราชื่อผลไม้สองชนิดแตงโมกับส้มจะมาแรงขายดีโดยเฉพาะแตงโมจะค่อนข้างหนักเห็นคนผมยาวและชุดดำมีปัญหามาก ท่านผู้ชมทุกท่านครับต่อจากนี้ตั้งใจฟังให้ดีๆเลยนะครับแล้วถ้าใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กรุณากดไลค์ให้กำลังใจคนอ่านข่าวด้วยเถอะนะครับขอเชิญรับฟังกันได้เลยครับ ย้อนคำทำนายเห็นคนผมยาวและชุดดำชี้คือผีพราย หมอปลายกล่าวว่า ท่านทำให้เห็นเป็นคนแต่ตามสไตล์ของหมอปลายจะพูดเบี่ยงไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวเองส่วนผู้หญิงผมยาวชุดดำคือผีพรายคนที่เสียชีวิตจากน้ำหรือมีอุบัติเหตุทางน้ำทำให้วิญญาณถูกกักหรือถูกล็อกอยู่ในน้ำเชื่อสัปดาห์นี้คดีจะคลี่คลายไม่เกินสัปดาห์หน้าจับได้ ส่วนในกรณีของหมอปลายได้เคยพูดว่าแตงโมจะไม่ปล่อยสุดท้ายเขาจะสารภาพเองความจริงจะปรากฏในเร็วๆนี้ บอกได้หรือไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหมอปลายได้ตอบว่าไม่สามารถบอกได้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์หมอปลายเป็นแค่หมอดูวันนี้ยังเป็นคดีกันอยู่ไม่อยากทำให้เรื่องมันเสีย แต่จากที่ทราบก็คือน่าจะเป็นใครที่หลายๆคนคิดเอาไว้คิดว่าไม่นานภายในสัปดาห์นี้คดีจะคลี่คลายไม่เกินสัปดาห์หน้าก็จับได้เรียบร้อย เรื่องจริงจะปรากฏคำสารภาพจะถูกบีบเลยว่าทำอะไรเกิดอะไรขึ้นจะมีการเถียงมีการทะเลาะกันเขาจะเล่ามาเยอะพอสมควรแต่คิดว่าคนในโซเชียลก็จะตีความกันได้นานพอสมควรกันแล้วแค่รอฟังความจริงจากปากเขา ในหัวข้อที่ว่าย้อนเล่าเหตุการณ์กระจกแตกเชื่อว่าวิญญาณแตงโมไปหา หมอปลายได้เปิดเผยต่อครับว่าส่วนเรื่องกระจกแตกคือวันนั้นอยู่ที่เชียงรายปล่อยให้เด็กเฝ้าบ้านแต่จะดูกล้องวงจรปิดในมือถือตลอดและได้เชิญคุณแตงโมว่ามีอะไรที่อยากจะให้ทราบหรือว่าจำเป็นที่จะต้องบอกขอให้มาบอก วิญญาณพี่แตงโมคงจะเคยไปที่บ้านแล้วแต่หาหนูไม่เจอหรืออะไรไม่ทราบเหมือนกันก็เลยมีเหตุให้เจ้าที่ที่บ้านน่าจะพยายามต่อต้านหรือไม่ให้เข้า ขณะสัมภาษณ์อยู่นั้นกระจกก็แตกกระจกที่แตกไม่ได้อยู่แบบว่ามีลมปะทะแต่เป็นกระจกประตูที่มีประตูกั้นอีกหนึ่งประตูแล้วจึงจะเป็นห้องพระ ไม่มีลมมันแตกได้อย่างไร ก็ผิดปกติเหมือนกัน ซึ่งเคยเกิดเหตุการณ์นี้ตอนที่สื่อกับวิญญาณที่เสียชีวิตที่ต่างประเทศก็เกิดเหตุการณ์นี้ที่บ้านเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าไม่ธรรมดาแล้วงานนี้แสดงว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวเจอแน่นอน ท่านยมก็รับรู้เรียบร้อยแล้ว ส่วนใบพัดเรือที่หลุดจมลงแม่น้ำเจ้าพระยาน่าจะมีคนทำ วิญญาณแตงโมแรงมากเขาอยากจะเข้ามาในตัวเรา ส่วนเรื่องการสื่อสารกับแตงโมหมอปลายได้มีการกล่าวว่าถ้าหากว่าเชิญก็น่าจะสื่อสารได้เพราะว่าพี่แตงโมแรงมากแต่หมอปลายพยายามไม่ให้เข้า เพราะว่าพี่เขาอยากจะเข้ามาในตัวอยากให้พูดอยากให้สื่อสารแต่เราไม่ค่อยอยากเพราะว่าเรากลัว เป็นอย่างไรกันบ้างครับครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนายทุกท่านท่านฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านก่อนจะไปรับฟังกันอีกข่าวหนึ่งนั้นใครยังไม่ได้กดไลค์กรุณากดไลค์ให้กำลังใจแล้วก็กดติดตามรวมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อให้ได้รับทราบการแจ้งเตือนสถานการณ์แบบทันท่วงทีครับขอเชิญรับฟังต่อกันได้เลยครับ ด้านพีททองเจือได้ลั่นถึงกระติกผู้จัดการแตงโมนิดาชี้ว่าเป็นคนคบยากไม่อยากซ้ำเติม งานนี้ครับต้องบอกเลยว่าใกล้ถึงบทสรุปเต็มทีสำหรับการเสียชีวิตปริศนาของนักแสดงสาวแตงโมนิดากับการหาคำตอบของสังคมและพิรุธหลายอย่างที่เกิดขึ้นของเพื่อนทั้งห้าคนบนเรือลำเดียวกัน กับสาวแตงโมที่ได้ให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มไม่ตรงกันสักทีโดยหนึ่งในคนที่โดนพุ่งเป้านั่นก็คือคุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมนั่นเอง ล่าสุดครับคุณพีททองเจือได้ออกมาเผยเรื่องนี้ว่าสิ่งที่เป็นอุบัติเหตุสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์น่าจะพูดความจริงโดยที่ไม่ต้องนัดแนะกัน ความจริงที่ออกมาทั้งหมดนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีแต่เชื่อว่าเราจับประเด็นกันไม่ถูก สรุปคนที่ออกมาพูดไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็แล้วแต่อันไหนคือความจริงที่ชัดเจนแน่นอน ยังเอาใจช่วยทุกคน ส่วนกับกระติกทั้งการออกมาขอขมาการให้สัมภาษณ์ยิ่งสร้างความแคลงใจกับสังคม ท่านผู้ชมทุกท่านที่เคารพครับครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนายทุกท่าน อยากจะขอถามทุกท่านหน่อยนะครับว่าท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับการออกมาให้สัมภาษณ์ของคุณกระติกและการออกมาขอขมาโทษกับคุณแม่ของคุณแตงโม ท่านรู้สึกอย่างไรกรุณาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณพีททองเจือเนี่ยจะพูดว่าอย่างไรกันบ้างคนอ่านข่าวก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับผม คุณพีทครับได้มีการเผยว่าไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวแต่กระติกเป็นคนคบยากคนที่จะออกมาชี้แจงต่อสังคมไม่จำเป็นจะต้องพูดเก่งไม่จำเป็นจะต้องแสดงความรู้สึกต่อสังคมให้เก่งแค่ทำทุกอย่างจากใจ มันน่าจะตอบโจทย์ทุกอย่างได้ สิ่งที่เขาทำถ้าเขาบอกว่าทำจากใจแต่เราทุกคนไม่รู้สึกว่ามันออกมาจากใจ มันก็เป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะชี้แจงให้ใครเข้าใจได้ ผมแทบไม่ต้องพูดอะไร คนที่ดูสัมภาษณ์ครั้งนี้หรือติดตามข่าวน้องโมรู้สึกแบบเดียวกัน เราเป็นผู้ชายเราไม่อยากซ้ำเติมแต่ถ้ามันเป็นความรู้สึกจริงๆของเขาก็จะต้องขอโทษด้วย และนี่แหละครับท่านผู้ชมทุกท่านเป็นอย่างไรกันบ้างครับเกี่ยวกับคุณพีทที่ได้มีการพูดถึงคุณกระติกเกี่ยวกับกรณีของคุณแตงโมนิดาพลัดตกจากเรือ ครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านครับท่านฟังแล้วเนี่ยท่านรู้สึกอย่างไรบอกกันมาด้วยนะคอมเมนต์กันมาด้วยนะพูดคุยกันได้เลยและคลิปวิดีโอนี้ยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครอบครัวคนอ่านข่าวที่เคารพรักทุกคน ยังมีอีกท่านหนึ่งนะครับผมก็คือคุณศรรามซึ่งตรงนี้ครับคนอ่านข่าวมองว่าสำคัญมากๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาพูดในฐานะคนเป็นพ่อคนอ่านข่าวก็ขอทุกท่านไว้เถอะนะครับช่วยกดติดตามกับกดรูปกระดิ่งเอาไว้หน่อยเพราะว่าอยากจะให้ทุกท่านนั้นได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องราวที่ดาราได้มีการออกมาพูดคุยเกี่ยวกับกรณีของคุณแตงโมนิดานี้ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับท่านจะได้รับรู้ว่าตอนนี้โลกโซเชียลเอ่ยดาราเอ่ยเขาช่วยกันเกี่ยวกับกรณีของคุณแตงโมนิดานี้กันขนาดไหนถ้ายังไงกดติดตามเอาไว้ด้วยจากใจคนอ่านข่าวเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านขอเชิญรับฟังได้เลยครับ ซึ่งคุณหนุ่มศรรามได้ขอพูดในฐานะพ่อใครทำลูกตายผมต้องรู้สาเหตุที่แท้จริงแม้นต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม เรียกว่าอดรนทนไม่ไหวสุดๆแล้วครับสำหรับพระเอกรุ่นใหญ่คุณหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ ซึ่งล่าสุดครับทางด้านเจ้าตัวนั้นขอออกมาพูดในฐานะหัวอกคนที่เป็นพ่อที่มีลูกสาวกำลังน่ารักหลังจากได้ติดตามข่าวสารของนักแสดงสาวคุณแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์ผู้ที่ได้ล่วงลับจากการพลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยคุณหนุ่มศรรามได้ออกมาฟาดด้วยการโพสต์ข้อความว่า ในฐานะคนที่เป็นพ่อคนใครทำอะไรให้ลูกผมตายผมจำเป็นต้องรู้สาเหตุที่แท้จริงอย่างสิ้นสงสัยแม้นจะต้องแลกด้วยชีวิตผมก็ตามเงินปิดปากคนได้จริง เงินกับหัวใจ เงินกับความจริงใจ สัปดาห์หนึ่งแล้วที่น้องแตงโมจากไป พร้อมกับได้เขียนแคปชั่นย้ำอีกครับว่าขอบพระคุณพี่ๆกู้ภัยทุกๆหน่วยและก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจและอีกหลายภาคส่วนที่กำลังพยายามในการทวงความยุติธรรมคืนให้กับน้องแตงโมนะครับผมด้วยความเคารพครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ จากความคิดเห็นของดาราท่านสุดท้ายนี้คุณศรรามเทพพิทักษ์พระเอกรุ่นใหญ่ ท่านผู้ชมครอบครัวคนอ่านข่าวครับท่านฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างกรุณาเถอะนะครับคอมเมนต์บอกกล่าวความรู้สึกของท่าน ว่าท่านนั้นรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้กระผมคนอ่านข่าว TRN คนนี้ครับ ยิ่งอ่านข่าวแล้วยิ่งเจอข่าวแล้วยิ่งฟังข่าวแล้วยิ่งสะเทือนใจยิ่งนักครับท่านครับเรามาช่วยกันนะครับผมมาช่วยกันติดตามข่าวสารกับเรื่องราวสถานการณ์ในตอนนี้ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกระผมคนอ่านข่าวเนี่ยจะติดตามทุกๆข่าวสารแล้วก็จะนำมันเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับผม ถ้าอย่างไงครับไม่ขออะไรมากครับกดไลค์ให้กำลังใจกันก็พอและผมเนี่ยไม่อยากจะให้ทุกท่านในครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนเนี่ย พลาดเกี่ยวกับเรื่องราวที่มีคนออกมาช่วยในเหตุการณ์นี้ไปนะครับกรุณากดติดตามเอาไว้กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อที่ว่าถ้าหากว่าผมนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวที่มีการออกมาช่วยในเหตุการณ์คนแตงโมได้พลัดตกจากเรือไปเนี่ยท่านจะได้รับทราบทุกๆครั้งนะครับผมมาเอาใจช่วยคนแตงโมด้วยกันนะครับวันนี้ TRNTV คนอ่านข่าวคำทำนายขอหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมจนณขนาดนี้เจอกันคลิปวิดีโอถัดไปครับขอบพระคุณครับ